ลูกชายคนหนึ่งตัดสินใจขุดโลงศพแม่ แต่ทันทีที่เปิดโลงความลับอันดำมืดกว่าร้อยปีถูกปลุกขึ้น ใต้พื้นดินที่ทุกคนคิดว่ามีเพียงศพ แท้จริงแล้วมีบางสิ่งกำลังรอการปลดปล่อย วิญญาณมืด อสูรร้าย และความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ความตายหรือการปลดปล่อย ห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว สายลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านสุสานเก่าแก่ เสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันดังแกรกกรากในความเงียบ ใต้แสงจันทร์สีเงินศพของมารดาถูกฝังมานานนับปี ลูกชายยืนอยู่หน้าหลุมศพดวงตาแข็งกร้าวแต่แฝงไปด้วยความกังวล มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะจับด้ามจอบแน่น ญาติพี่น้องยืนล้อมรอบต่างพูดจาห้ามปราม มันไม่สมควร ป้าของเขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เขาไม่ฟังหัวใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่คาใจ เขามั่นใจว่ามีบางสิ่งผิดปกติในวันที่แม่เสียชีวิต ดินถูกขุดขึ้นช้าๆทีละชั้น เสียงจอบกระทบดินดังตุบๆ กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมากระทบจมูก เหงื่อไหลอาบขมับทั้งที่อากาศเย็นยะเยือก ไฟฉายในมือของลุงสาดแสงไปที่กองดิน เงามืดเต้นระยิบระยับราวกับมีชีวิต ทุกคนกลั้นหายใจเมื่อฝาโลงไม้โบราณปรากฏ ไม้สีดำคล้ำแตกร้าวตามอายุไข ราวกับมันกำลังร่ำร้องอยู่ในความเงียบ ลูกชายก้าวไปด้านหน้า มือสั่นไหวขณะจับขอบฝาโลง เสียงบานพับเก่าครางเบาๆเมื่อถูกงัดขึ้น ทันทีที่ฝาโลงเปิดออก แสงไฟส่องสะท้อนภาพข้างใน ดวงตาทุกคู่เบิกกว้างอย่างตกตะลึง ไม่มีศพอยู่ในนั้น แต่กลับมีสิ่งแปลกประหลาดวางอยู่แทน กลางโลงไม้ที่ควรมีร่างของแม่ กลับเต็มไปด้วยตุ๊กตาผ้าสีขาวซีดจำนวนมาก ตุ๊กตาแต่ละตัวมีรอยเย็บหยาบๆบริเวณลำคอ เส้นด้ายสีแดงเหมือนเลือดสดพันอยู่รอบคอแต่ละตัว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเน่าเหม็นโชยขึ้นจนแทบอาเจียน เสียงกระซิบเบาๆคล้ายลมพัดลอดผ่านฝาโลง ลูกชายก้าวถอยหลังดวงตาสั่นระริก มือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขาพยายามตั้งสติแต่หัวใจก็เต้นระส่ำ ทันใดนั้นตุ๊กตาตัวหนึ่งขยับเบาๆ ดวงตาปักด้วยลูกปัดสีดำเหมือนกำลังจ้องมองเขา ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน ลุงของเขารีบปิดไฟฉายด้วยความกลัว แต่อีกคนรีบเปิดไฟจากมือถือสาดไปในโลงอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนถึงกับผงะยิ่งกว่าเดิม ใต้กองตุ๊กตามีกล่องไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆ กล่องนั้นมีสัญลักษณ์ประหลาดสลักไว้เป็นรูนโบราณ เหมือนกับเป็นตราประทับต้องห้าม ลูกชายก้มลงอย่างลังเล ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวใจดังชัดเจนในหูของตัวเอง มือของเขาค่อยๆเกื้อมไปแตะฝากล่อง ความเย็นเยือกแล่นเข้าสู่ปลายนิ้วทันทีที่สัมผัส ทุกคนรอบข้างเบิกตาค้างไม่กล้าห้าม เมื่อเขาค่อยๆเปิดกล่องออก เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังออกมาจากข้างใน แสงสีแดงเจิดจ้าแผ่ออกจากกล่องราวกับเปลวไฟ อากาศโดยรอบสั่นสะเทือน ใบไม้ปลิวว่อนคล้ายมีพายุพัดเฉพาะจุด ลูกชายชะงักมือริมฝีปากสั่นระริก ดวงตาของเขาจับจ้องสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้น สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นในชีวิตจริง เขาเห็น เขาเห็นหัวกะโหลกขนาดเล็กกว่าฝ่ามือ แต่กลับมีดวงตาสองข้างยังคงกลอกไปมา สายตานั้นจ้องมองเขาเหมือนมีชีวิต ผิวกะโหลกเคลือบด้วยของเหลวสีดำข้น มันขยับได้เองราวกับกำลังหายใจ เสียงครางต่ำๆดังลอดออกมาจากกะโหลกนั้น ทุกคนที่ยืนอยู่รอบหลุมต่างถอยหลังด้วยความตกใจ บางคนร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวสุดขีด แต่ลูกชายกลับยืนนิ่งราวกับถูกสะกดจิต ทันใดนั้นกะโหลกเล็กๆก็เริ่มลอยขึ้นจากกล่อง ควันสีดำพวยพุ่งออกจากรูจมูกและเบ้าตา บรรยากาศรอบหลุมศพเย็นยะเยือกขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงคล้ายเสียงกระซิบดังเต็มไปทั่วบริเวณ เป็นภาษาประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ความรู้สึกของมันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ลูกชายเริ่มได้กลิ่นเหม็นไหม้ เส้นผมของเขาลุกตั้งชันด้วยความกลัว มือของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ กะโหลกลอยขึ้นสูงเหนือโลง แสงจันทร์สาดกระทบจนเงาสะท้อนเป็นรูปร่างน่าสยดสยองบนพื้นดิน เงานั้นเหมือนร่างผู้หญิงสวมชุดยาวพลิ้ว ทันใดนั้นเสียงกระซิบรวมตัวกลายเป็นเสียงแหลมสูง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนต้องเอามืออุดหู ลูกชายกัดฟันแน่นแต่สายตายังคงจ้องไปที่กะโหลก จากเงามืดเบื้องหลังโลงไม้ ร่างโปร่งใสของหญิงสาวค่อยๆปรากฏขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เธอคือแม่ของเขา แม่ของเขาลอยตัวอยู่เหนือโลง เส้นผมยาวสีดำปลิวสยายตามแรงลมเย็นยะเยือก ผิวของเธอซีดขาวราวกับแสงจันทร์ ดวงตาคู่นั้นจ้องมองลูกชายด้วยความโศกเศร้า ริมฝีปากขยับช้าๆโดยไม่มีเสียง แต่น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างต่อเนื่อง ลูกชายเบิกตากว้างน้ำตาคลอหน่วย หัวใจบีบรัดแน่นด้วยความเจ็บปวดและสับสน เขาพึมพำเบาๆแม่เกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นร่างโปร่งใสของแม่ชี้ไปที่กะโหลก เสียงกระซิบจากรอบด้านเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญโหยหวน พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนเบาๆอย่างน่าขนลุก สิ่งนี้มันไม่ควรมีอยู่ เสียงเย็นยะเยือกดังขึ้นในหัวของเขาโดยตรง เหมือนแม่สื่อสารกับเขาผ่านความคิด ลูกชายรู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาดจากกะโหลก มันพยายามดึงพลังชีวิตของเขาไปทีละน้อย แขนขาของเขาเริ่มอ่อนแรง ญาติที่เหลือกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนทรุดตัวลงกับพื้นหลับตาแน่น แต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้ามาช่วย ควันสีดำเริ่มพันรอบข้อเท้าของเขา เหมือนงูดำเลื้อยพันอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นถี่ขึ้นจิตใจเริ่มพร่ามัว แม่ของเขาเบิกตากว้างสะบัดมือฟาดอากาศ พลังบางอย่างทำให้ควันดำสะบัดออกไปชั่วขณะ เสียงโหยหวนดังลั่นจนฟ้าสะเทือน ลูกชายทรุดตัวลงบนเข่าหายใจหอบถี่ แต่สายตายังคงจ้องมองแม่ด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น แม่ของเขาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ มีคนต้องการให้แม่หายไปตลอดกาล เสียงในหัวของเขาชัดเจนขึ้น แต่ความจริงยังถูกซ่อนอยู่ใต้ความมืดนี้ ทันใดนั้น ChatGPT said ทันใดนั้นกะโหลกเล็กๆเริ่มหมุนวนด้วยความเร็วสูง ควันสีดำหมุนตามเป็นเกลียวหนาแน่น เสียงแหลมสูงดังจนแทบฉีกแก้วหูของทุกคน พื้นดินเริ่มแตกร้าวเป็นทางยาวออกจากโลง ราวกับมีบางสิ่งกำลังพยายามทะลุขึ้นมาจากข้างใต้ กลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก แม่ของเขายกมือทั้งสองขึ้น แสงสีขาวนวลสว่างวาบจากฝ่ามือของเธอ มันส่องประกายตัดผ่านความมืดมิด ควันดำหวีดร้องและถอยหนีแสงนั้น แต่กะโหลกยังคงลอยอยู่กลางอากาศ หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมองแทบไม่เห็นรูปทรง ลูกชายพยายามยันตัวลุกขึ้น เขากำมือแน่นจนข้อขาว เสียงแม่ในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือคนเดียวที่หยุดมันได้ เพราะเลือดของเจ้าเชื่อมโยงกับความลับนี้ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่วันที่แม่ตาย มือของลูกชายยื่นไปข้างหน้า ปลายนิ้วสั่นไหวด้วยความกลัวและลังเล แต่ในใจเต็มไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่ ปลายนิ้วแตะโดนกะโหลกในชั่วขณะเดียว ความเย็นจัดแทรกเข้าสู่เส้นเลือดอย่างรวดเร็ว ภาพเหตุการณ์ในอดีตหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขา เขาเห็นวันที่แม่เสียชีวิต เขาเห็นบุคคลในครอบครัวบางคนยืนล้อมเตียง ยาพิษในถ้วยชา สายตาเย็นชาไร้ความเมตตาของคนที่เขาไว้ใจ ภาพตัดสลับกับพิธีกรรมลับในยามค่ำคืน เสียงสวดแปลกประหลาดก้องสะท้อนในหัว กะโหลกนี้คือเครื่องมือกักขังวิญญาณของแม่ไว้ ลูกชายเบิกตาค้างด้วยความตกใจและโกรธแค้น ร่างของเขาสั่นเทาด้วยความจริงที่เพิ่งได้รับรู้ พวกเขาฆ่าแม่ เพราะสมบัติ เพราะความโลภ ทันใดนั้น ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำดังก้องขึ้นจากใต้พื้นดิน แรงสั่นสะเทือนรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ รอยแตกขยายออกเป็นวงกว้าง ญาติพี่น้องบางคนเริ่มกรีดร้องและวิ่งหนี แต่บางคนกลับยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด จากใต้รอยแตกกลางหลุม เงาดำขนาดมหึมาค่อยๆโผล่ขึ้นมา รูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายอสูรร้ายในฝันร้าย มันไม่มีดวงตาแต่กลับมีปากกว้างที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม กลิ่นคาวเลือดตลับอวนไปทั่ว เสียงลมหายใจของมันดังกระหึ่มเหมือนพายุ ลูกชายทรุดตัวลงอีกครั้ง แต่แม่ของเขายืนขวางหน้าร่างมืดนั้นไว้ แสงสีขาวจากร่างของเธอยังคงส่องสว่างเจิดจ้า อสูรร้ายคำรามใส่ร่างของแม่ แต่มันไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้ ทุกครั้งที่มันพยายามแสงนั้นยิ่งสว่างจ้าและร้อนแรงยิ่งขึ้น แม่หันหน้ามาทางลูกชาย สายตาเธอเต็มไปด้วยความรักและความเสียสละ เจ้าต้องทำลายมันตอนนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ลูกชายพยายามรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย เขาหยิบกะโหลกขึ้นมากอดแน่นในอ้อมแขน รู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่แล่นเข้าสู่กระดูกทุกส่วนในร่างกาย เสียงในหัวของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ใช้เลือดเจ้า ปลดปล่อยข้า แล้วเจ้าจะเห็นความจริงทั้งหมด เขากัดฟันแน่นยกกะโหลกขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับหยิบมีดพบออกมา ปลายมีดสะท้อนแสงจันทร์วาววับ ปลายมีดค่อยๆกรีดลงบนฝ่ามือ เลือดสดๆหยดลงบนกะโหลกอย่างช้าๆ ทันทีที่เลือดหยดแรกสัมผัสลงไป ทันทีที่เลือดหยดแรกสัมผัสลงไป กะโหลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ควันสีดำที่ปกคลุมอยู่ค่อยๆแตกกระจายออกไป แสงสีแดงเข้มภายในกะโหลกส่องวาบ เสียงกรีดร้องแหลมสูงปะปนกับเสียงโหยหวนของอสูรร้าย เหมือนเสียงแห่งความเจ็บปวดที่สะสมมานานนับปี ร่างอสูรร้ายเริ่มสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ผิวหนังสีดำมันวาวแตกออกเป็นรอยแยกเล็กๆ ไอควันสีดำบางส่วนไหลย้อนกลับเข้าสู่กะโหลก แม่ของเขาชูมือขึ้นสูงแสงสีขาวในตัวเธอเพิ่มความเข้มข้น ร่างโปร่งใสของเธอส่องประกายราวกับดวงอาทิตย์ยามเช้า อสูรร้ายคำรามเสียงโหยหวนจนฟ้าแทบสั่นสะเทือน ลูกชายรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลในมือกะโหลกในอุ้งมือลุกเป็นเปลวไฟสีแดงอมม่วง แต่เขายังคงจับมันไว้แน่นด้วยความมุ่งมั่นไม่สั่นไหว เสียงของแม่ดังก้องในหัวเขาอีกครั้ง เจ้ากำลังทำได้ดีอีกนิดเดียว ปลดปล่อยข้า ทำลายพันธนี้เสีย เปลวไฟจากกะโหลกพุ่งสูงขึ้น ร่างของอสูรร้ายเริ่มแตกกระจายเป็นเศษผงควันดำ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของมันดังกระแทกหัวใจทุกคนที่ยืนอยู่ ทันใดนั้น เปลวไฟลุกโชติช่วงสว่างจ้าไปทั่วบริเวณสุสาน แสงสีแดงกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ควันดำทั้งหมดม้วนตัวหายไปในชั่วพริบตา ความเงียบเข้ามาแทนที่ อากาศเย็นเยือกกลับกลายเป็นอบอุ่นอย่างน่าอัศจรรย์ แสงจันทร์ส่องสว่างเต็มท้องฟ้าไร้เมฆบดบัง ลูกชายทรุดตัวลงกับพื้น หายใจหอบทีเหงื่อเปียกชุ่มใบหน้า แต่ใบหน้าของเขากลับเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความโล่งใจ เบื้องหน้าเขา แม่ของเขายืนยิ้มอย่างอ่อนโยน แสงสีขาวในตัวเธอค่อยๆจางหาย ร่างโปร่งใสเริ่มเบาบางราวกับสายหมอก เธอยื่นมือออกมาสัมผัสแก้มของลูกชายเบาๆ ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยแม่หลุดพ้น แต่แล้ว แต่แล้ว เสียงแหลมต่ำแว่วดังขึ้นจากความมืดด้านหลังหลุมศพ ไม่ใช่เสียงของอสูรร้ายตัวเดิม แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ยังหลบซ่อนอยู่ในเงามืด ลูกชายหันขวับไปตามเสียง ดวงตายังคงแดงก่ำด้วยน้ำตา แต่หัวใจกลับเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้งด้วยความหวาดระแวง จากเงาต้นไม้เก่าแก่ข้างสุสาน ชายชราผู้หนึ่งค่อยๆก้าวออกมาช้าๆ ใบหน้าของเขาถูกปกปิดด้วยหน้ากากผ้าสีดำ แต่สายตาใต้หน้ากากนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชังและโลภ ญาติพี่น้องที่ยังเหลือเริ่มกระซิบกันด้วยความตกใจ หลายคนจำชายผู้นี้ได้ทันที เขาคือพี่ชายแท้ๆของแม่ ผู้ซึ่งเคยอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดมา แต่แท้จริงแล้วเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ชายชราเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วแต่เย็นเยือก เจ้าทำลายสิ่งที่ข้าสร้างมาอย่างยากลำบาก เจ้าคิดหรือว่าความจริงจะปลดปล่อยเจ้าได้ทั้งหมด แม่ของเขายังคงลอยอยู่ข้างหน้า แต่แสงสีขาวของเธอเริ่มจางลงเรื่อยๆ เวลาของเธอใกล้จะหมดเต็มที ลูกชายกัดฟันแน่นมองตรงไปยังชายชรา เจ้าฆ่าแม่ข้าขังวิญญาณแม่ไว้กับความชั่วร้ายนี้ เพื่อสมบัติเพื่ออำนาจ ชายชรายิ้มเย็นก่อนจะหยิบเครื่องรางแปลกประหลาดออกมา มันเปล่งแสงสีม่วงหม่นๆในมือเขา เสียงกระซิบโบราณแว่วออกมาจากเครื่องรางนั้น พิธีนี้ยังไม่จบ ตราบใดที่ข้ายังมีสิ่งนี้ เขาเหยียดมือออกไป สายลมเย็นเยือกพุ่งเข้าใส่ลูกชายอย่างแรง แม่ของเขาเบิกตากว้างพยายามยกมือป้อง แต่พลังของเธอเริ่มอ่อนแรง แสงสีขาวสั่นไหวและริบหรี่ลง ลูกชายล้มลงกับพื้นอีกครั้ง แรงลมหมุนวนรอบตัวเขาเหมือนจะกลืนกินร่าง เสียงกระซิบจากเครื่องรางเริ่มดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เจ้าไม่มีวันหนีได้ เจ้าไม่มีวันหยุดข้าได้ พลังทั้งหมดนี้จะเป็นของข้าเพียงผู้เดียว แต่แล้ว แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากส่วนลึกในจิตใจของลูกชาย เสียงของแม่ที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นและมุ่งมั่น เจ้าคือความหวังเดียว จงเชื่อในสายเลือดของเรา ดวงตาของลูกชายเปล่งประกายขึ้นทันที ความกลัวมลายหายไปกลายเป็นพลังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนฝืนแรงลมที่โหมกระหน่ำรอบตัว ชายชราขมวดคิ้วแน่น เขาเร่งพลังเครื่องรางในมือ แสงสีม่วงหม่นเริ่มหมุนวนกลายเป็นพายุพลังงาน ลูกชายก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงบนพื้น พื้นดินแตกร้าวออกเป็นเส้นแสงสีทองส่องประกาย แม่ของเขายกมือขึ้นสุดแรงที่เหลือ ปล่อยลำแสงสุดท้ายส่งตรงเข้าสู่หัวใจลูกชาย พลังบริสุทธิ์หลอมรวมกับเลือดในตัวเขา ทันใดนั้น เส้นเลือดทั่วร่างของลูกชายเปล่งแสงสีทอง แรงลมสีม่วงที่โหมกระหน่ำสลายไปต่อหน้าเขา อากาศเริ่มนิ่งสงบลงชั่วพริบตา ชายชราก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้ พลังแบบนี้ เต้าควรไม่มีวันมี เสียงของเขาสั่นเครืออย่างเห็นได้ชัด ลูกชายยกมือขึ้นช้าๆ พลังสีทองเปล่งประกายจากฝ่ามือ ดวงตาสาดแสงมั่นคงดั่งเปลวไฟแห่งความยุติธรรม เจ้าคือผู้ที่สร้างความเจ็บปวดนี้ แต่ข้าจะเป็นผู้ยุติมัน ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้น เขาพุ่งตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็วเหนือธรรมดา มือที่เปล่งพลังทองคำพุ่งไปหาเครื่องรางในมือของชายชรา ชายชราพยายามเบี่ยงหลบ แต่แสงสีทองแหวกอากาศฟาดเข้าใส่เครื่องรางอย่างจัง เสียงแตกร้าวดังสะท้อนก้องไปทั่วสุสาน เครื่องรางแตกร้าวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พลังมืดภายในทะลักออกมาระเบิดกลางอากาศ เสียงโหยหวนของวิญญาณที่ถูกจองจำดังกระจายไปทุกทิศทาง ทันใดนั้น ทันใดนั้น เมื่อเครื่องรางแตกสลายจนสิ้น สายหมอกสีดำที่เคยปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด ค่อยๆจางหายไปราวกับถูกกลืนกินด้วยแสงอรุณแรกของวันใหม่ เสียงโหยหวนของวิญญาณค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมเบาๆที่พัดผ่านสุสาน กลิ่นเน่าเหม็นที่อบอวลอยู่เมื่อครู่เลือนหายไปสิ้น ชายชราทรุดตัวลงกับพื้น ใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยเหงื่อและความหวาดกลัว ดวงตาของเขาสั่นระริกไม่เหลือซากความเย่อหยิ่งอีกต่อไป ลูกชายยืนมองเขานิ่ง แสงสีทองยังคงเรืองรองรอบกาย แต่ในดวงตากลับมีเพียงความสงบและหนักแน่น แม่ของเขาปรากฏตัวอีกครั้งข้างๆ ร่างโปร่งใสของเธอเปล่งประกายแสงอบอุ่นบริสุทธิ์ เธอมองลูกชายด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าทำสำเร็จแล้ว เสียงของแม่ดังก้องในจิตใจเขาอีกครั้ง เจ้าปลดปล่อยข้าและปลดปล่อยคำสาปของตระกูลเรา ลูกชายหลับตาลงช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบงัน หัวใจเบาสบายราวกับปลดพันธนาการที่แบกไว้มาเนิ่นนาน แต่ทันใดนั้น สายลมเย็นเยือกพัดมาอีกครั้งจากเบื้องลึกของหลุม แผ่นดินเริ่มสั่นไหวเบาๆคล้ายแรงสะเทือนที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างใต้ แม่ของเขาหันขวับไปทางหลุมนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล ยังมีบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ลูกชายเบิกตากว้าง เสียงหัวใจเต้นถี่ขึ้นอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างล่างนั้นคืออะไร จากความมืดใต้รอยแตกในหลุมศพ ประกายแสงสีแดงอมม่วงวาบขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบโบราณแผ่วเบาดังขึ้นมาอย่างช้าๆ ข้ายังอยู่ ประกายแสงสีแดงอมม่วงค่อยๆพุ่งขึ้นจากรอยแตก กลายเป็นเส้นสายพลังงานหมุนวนอยู่กลางอากาศ เสียงกระซิบดังหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงคำราม พื้นดินสั่นสะเทือนแรงขึ้นทุกวินาที เศษฝุ่นและหินเล็กๆลอยขึ้นจากพื้นอย่างไร้แรงโน้มถ่วง อากาศเย็นเฉียบจนลมหายใจกลายเป็นไอลอยออกจากปากทุกคน ชายชราที่ทรุดอยู่มองภาพเบื้องหน้าด้วยสายตาตื่นตระหนก ริมฝีปากของเขาสั่นระริก เป็นไปไม่ได้ ข้าทำลายพันธะไปแล้ว แม่ของเขายกมือขึ้นกลางต่อหน้าลูกชาย สายลมพัดแรงจนเส้นผมโปร่งใสของเธอปลิวว่อน มันไม่ใช่แค่คำสาป มันคือสิ่งที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่บรรพกาล ลูกชายหันขวับไปมองแม่ ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลปนสงสัย หมายความว่าอย่างไร เสียงคำรามแผดดังขึ้นขัดจังหวะคำตอบ จากหลุมที่แตกร้าว ควันดำปริศนาพวยพุ่งออกมาเป็นเสาเงาสูงตระหง่านกลางสุสาน ภายในเสาควันดำ เงาร่างขนาดมหึมาค่อยๆก่อตัวขึ้น เป็นร่างสูงเกินมนุษย์ร่างกายผอมสูงบิดเบี้ยวผิวคล้ายเถ้าถ่าน ดวงตาสีแดงสองดวงเปล่งประกายท่ามกลางความมืด เสียงลมหายใจของมันหนักหน่วงราวกับกลองสงครามโบราณ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน แม่ของเขาพูดเสียงสั่น มันคือวิญญาณโบราณที่ถูกผนึกไว้ใต้สุสานนี้มาหลายร้อยปี ตระกูลเรามีหน้าที่เฝ้ามันไว้ แต่ข้าโดนหลอกให้ปลดพันธะมัน ลูกชายกำมือแน่น แสงสีทองรอบกายส่องประกายแรงขึ้น แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัวแต่สายตาเขากลับมั่นคง ถ้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนจบมันด้วยมือของข้าเอง เสียงของเขาดังแน่นหนักราวกับตัดสินชะตากรรมแล้ว ร่างเงามืดแผดเสียงคำรามสถานป่า กลิ่นอายแห่งความตายกระจายไปทั่วสุสาน มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ทุกขณะ ลูกชายสูดลมหายใจลึก ยกมือขึ้นเรียกพลังสีทองจากสายเลือดตนเองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พลังในตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไป สายแสงสีทองเริ่มผสานเข้ากับแสงสีขาวจากแม่ ก่อเกิดเป็นพลังใหม่ที่เปล่งประกายเหนือธรรมชาติ เส้นแสงหมุนวนเป็นเกลียวพุ่งขึ้นสู่ฟากฟ้า ทันใดนั้น ทันใดนั้น เส้นแสงสีทองผสานขาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ฟากฟ้าที่เคยมืดมิดกลับเปล่งประกายดั่งกลางวัน แสงสว่างนั้นแผ่ขยายไล่ความมืดออกไปทั่วสุสาน ร่างเงามืดคำรามเสียงโหยหวน มันยกแขนบิดเบี้ยวขึ้นป้องกันตัวเองจากแสงเจิดจ้า ผิวเถ้าถ่านของมันเริ่มปริแตกเป็นร่องลึก แม่ของเขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เธอยื่นมือมาจับมือของลูกชาย พลังจากทั้งสองหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงของแม่กระซิบเบาๆข้างหู เจ้ามีพลังของบรรพบุรุษไหลเวียนอยู่ในสายเลือด เราจะจบมันไปด้วยกัน เดี๋ยวนี้ ลูกชายพยักหน้าแน่น ปล่อยให้พลังทั้งหมดไหลรวมเข้าสู่ฝ่ามือ แสงสว่างค่อยๆก่อตัวเป็นหอกพลังงานขนาดใหญ่ หอกแห่งแสงนั้นหมุนวนส่งเสียงหวีดแหลม ปลายหอกเปล่งประกายแรงจนแทบมองไม่เห็นรูปทรง แสงของมันแทงทะลุทะลวงเมฆดำเหนือศีรษะ เงามืดคำรามอย่างคลุ้มคลั่ง มันพุ่งตัวเข้าหาลูกชายด้วยความเร็วสูง กรงเล็บดำมืดเหยียดออกหมายฉีกทำลายทุกสิ่งข้างหน้า แต่ลูกชายไม่มีความลังเลอีกต่อไป เขาก้าวไปข้างหน้า ยกหอกแห่งแสงขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อแม่เพื่อบรรพบุรุษเพื่ออิสระของตระกูลเรา เสียงของเขาดังกระหึ่มก้องไปทั่วสุสาน เมื่อร่างเงามืดใกล้เข้ามาจนถึง ลูกชายกระแทกหอกแห่งแสงแทงทะลุเข้ากลางอกของมัน เสียงระเบิดพลังงานดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่า แสงสว่างเจิดจ้ากระจายออกทุกทิศ เงามืดกรีดร้องอย่างทรมานเสียงสุดท้ายสถานไปทั้งผืนดิน ร่างของมันแตกสลายกลายเป็นเศษฝุ่นวิญญาณปลิวไปในอากาศ ความมืดจางหายไปอย่างสมบูรณ์ บรรยากาศกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านสุสานที่ตอนนี้เงียบงัน แม่ของเขายิ้มอย่างอ่อนโยน ร่างโปร่งใสของเธอเปล่งแสงอบอุ่นนุ่มนวล เจ้าทำได้แล้วลูกของแม่ แต่ในขณะที่แสงของเธอค่อยๆจางลง ในเงามุมหนึ่งของสุสาน แสงสีม่วงอ่อนๆแวบขึ้นเล็กน้อย เหมือนยังมีบางสิ่งที่ยังคงเฝ้ารอในความมืด ในเงามุมหนึ่งของสุสาน แสงสีม่วงอ่อนๆยังคงแวบวาบอยู่เป็นระยะ มันเล็ดลอดจากรอยแตกเล็กๆใต้ต้นไม้เก่าแก่ ลูกชายหันไปมองทันที หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แม้ศัตรูหลักจะสลายไปแล้วแต่พลังนี้มันยังคงหลงเหลืออยู่ แม่ของเขามองไปในทิศทางเดียวกัน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจก่อนหน้านี้ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นความกังวลอีกครั้ง นั่นคือเศษเสี้ยวของคำสาปดั้งเดิม เสียงของแม่ดังก้องในใจลูกชาย ถ้าปล่อยไว้มันจะฟื้นคืนอีกครั้งในวันข้างหน้า ลูกชายเม้มปากแน่น สายตาจับจ้องแสงสีม่วงนั้นด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ดีว่ามันต้องจบสิ้นที่นี่ที่เดิม พลังแสงสีทองในกายเขายังหลงเหลืออยู่ แต่เขาก็รู้ว่าพลังของแม่เริ่มอ่อนแรงเต็มที เวลาของแม่ในโลกนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้ว แม่ยื่นมือออกมาสัมผัสบ่าลูกชายเบาๆ นี่คือโอกาสสุดท้ายของเรา ใช้พลังที่เราหลอมรวม ปิดผนึกมันตลอดไป ลูกชายพยักหน้ารับ หายใจเข้าลึกๆ พลังในร่างเริ่มหลอมรวมเข้ากับเศษพลังสุดท้ายจากแม่ ฝ่ามือของเขาส่องประกายแสงสีทองอมขาว เส้นแสงขดตัวหมุนนวลเป็นวงแหวนพลังงานบริสุทธิ์ เสียงฮัมต่ำๆก้องสะท้อนในอากาศรอบตัว เขาก้าวเข้าไปใกล้รอยแตกใต้ต้นไม้ ทันทีที่พลังของเขาสัมผัสกับแสงสีม่วงนั้น มันดิ้นรนพยายามหลบหนีไปตามรอยแตกเล็กๆ แต่พลังของเขาไล่ต้อนมันกลับเข้ามา เส้นแสงสีทองเริ่มสานทับรอยแตกแต่ละเส้น ปิดผนึกลงช้าๆทีละชั้นทีละชั้น แสงสีม่วงดิ้นพล่านอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระซิบโบราณดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันฟังดูอ่อนแรงและสิ้นหวัง ปล่อยข้า ข้าจะกลับมา ข้าจะ แต่ก่อนที่มันจะพูดจบ เส้นแสงสุดท้ายปิดผนึกรอยแตกแน่นสนิท เสียงทั้งหมดเงียบหายไป สุสานกลับมาสงบนิ่งอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี ลูกชายทรุดตัวลง เหงื่อไหลอาบใบหน้า แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจ แม่ของเขาโน้มตัวลงมาข้างๆ ร่างโปร่งใสของเธอส่องประกายเจิดจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ลูกของแม่ เจ้าคือผู้ปลดปล่อยแท้จริงของตระกูลเรา จากนั้นร่างของเธอก็ค่อยๆลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า แสงสีขาวค่อยๆสลายหายไปท่ามกลางดวงดาว ทิ้งไว้เพียงสายลมอ่อนๆและความสงบสุขแท้จริง แต่ภายใต้ความเงียบนั้น ณ ที่ห่างไกลออกไปในเงามืดของป่าลึก เงาร่างลึกลับอีกตนหนึ่งกำลังมองดูทุกอย่างจากที่ไกลๆ และในดวงตาของมัน ประกายแสงสีม่วงยังคงลุกวาวอยู่เงียบๆ เงาร่างลึกลับนั้นยืนนิ่งอยู่ใต้เงาไม้สูงใหญ่ ใบหน้าของมันถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีดำสนิท มีเพียงดวงตาสีม่วงเรืองแสงเจิดจ้าในความมืดมิด มันเฝ้าดูทุกเหตุการณ์ที่เพิ่งจบลง ริมฝีปากที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมขยับเล็กน้อย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังออกมา เจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วจริงหรือ แต่พันธะโบราณนี้ลึกซึ้งกว่าที่พวกเจ้าคิดนัก มือของมันยกขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวเหมือนกระดูกชี้ไปยังสุสาน เส้นแสงสีม่วงบางเบาพุ่งออกจากปลายนิ้วปะทะกับอากาศก่อนสลายไป เพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งถูกปิดผนึก แต่ต้นกำเนิดยังคงหลับไหลอยู่ในส่วนลึกที่สุด มันหัวเราะเบาๆเสียงต่ำและเย็นเยือก ดวงตาสีม่วงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆกลืนหายไปกับเงามืดของป่าลึก ขณะเดียวกัน ลูกชายยังคงยืนอยู่หน้าแผ่นผนึกที่เพิ่งสำเร็จ หัวใจเต็มไปด้วยทั้งความโล่งใจและคำถามที่ยังค้างคา แม้จะจบศึกใหญ่ได้สำเร็จ แต่ความรู้สึกแปลกๆในใจกลับบอกเขาว่า ทุกอย่างอาจยังไม่จบสิ้นจริงๆ เขาหันไปมองฟากฟ้าที่ตอนนี้เต็มไปด้วยดวงดาว ภาพรอยยิ้มสุดท้ายของแม่ยังชัดเจนในความทรงจำ ข้าสัญญาแม่ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ข้าจะปกป้องทุกคน สายลมเย็นพัดผ่าน สุสานเงียบงันภายใต้แสงจันทร์ แต่ในเงามืดเบื้องลึกภัยอันตรายใหม่กำลังค่อยๆตื่นขึ้นอย่างเงียบงัน รุ่งเช้าแรกของวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านยอดไม้สูงในป่าสุสาน บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมนกลับสดใสอย่างน่าอัศจรรย์ ลูกชายยืนสงบนิ่งหน้าแผ่นผนึกสีทอง สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบหน้า กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมากับอากาศที่บริสุทธิ์อีกครั้ง เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก เสียงนกร้องเบาๆดังขึ้นจากไกลๆ เป็นเสียงแห่งชีวิตที่กลับคืนสู่ผืนดินแห่งนี้อีกครั้ง ในใจของเขายังจดจำคำพูดสุดท้ายของแม่ได้อย่างชัดเจน เจ้าคือผู้ปลดปล่อยแท้จริงของตระกูลเรา เขายิ้มบางๆ น้ำตาแห่งความคิดถึงเอ่อคลอในดวงตา แต่ในใจกลับเปี่ยมด้วยพลังและความสงบ เบื้องหลังเขา ญาติพี่น้องที่เหลือค่อยๆเดินเข้ามารวมตัวกัน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อค่ำคืน บัดนี้เต็มไปด้วยความหวังใหม่ บางคนก้มกราบลงกับพื้น บางคนเดินเข้ามากุมมือเขาด้วยความซาบซึ้ง ไม่มีคำพูดใดแต่สายตาทุกคู่พูดแทนใจพวกเขา ลูกชายหันไปสบตากับทุกคน กล่าวเพียงประโยคเดียว นับจากนี้เราจะไม่ให้ความมืดกลับมาครอบงำพวกเราได้อีก เสียงสายลมพัดผ่านทุ่งหญ้า สุสานที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเศร้าโศก บัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่ปลายฟากฟ้า แสงอาทิตย์ค่อยๆฉายแสงสว่างไปทั่วขอบฟ้า เหมือนเป็นสัญญาณจากสวรรค์ ว่าสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืด ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว และวิญญาณของแม่ คงได้พักผ่อนอย่างสงบในที่สุด